คลิกต่อเนื่องนะครับ เบรกนะชะลอกลับรถ เห็นไหมคือขึ้นมาเลย สวัสดีครับ ผมอาร์ท ท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ คันนี้เป็น Alphard นะครับ ตัวใหม่ตัว ยี่สิบ นะฮะ ก็มาจัดกล่องคันเร่งไฟฟ้า iFit นะครับ คันนี้ก็จูนนะฮะ เป็นโหมด สาม เป็นโหมด high boost เพื่อให้แบบรอบเนี่ยสวิงขึ้นเนื่องจากเกียร์เป็น ซี วี ที ด้วย พอได้ทำการปรับจูนเข้าไปเนี่ย รถมาเร็วขึ้น ขับสนุกขึ้น ลดความอึดอัดของรถกระฉับกระเฉงขึ้นนะ เหมือนเวลาเราจะกดแซงแบบช่วงที่แบบ ช่วงที่ช้าๆเนี่ยมันลอยตัวได้เร็วกว่าเดิมเลย อันนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับ เราจูนแบบ standalone คันต่อคันนะฮะ แล้วก็จะให้ match กับรถที่สุด เพราะว่ารถแต่ละคันเอ่อตัวเลือกไม่เหมือนกัน อย่างเช่นบางคันล้อใหญ่บางคันมีเบรกอาจจะปรับเพิ่มปรับมากปรับน้อยนะครับ กล่องตัวนี้ reset ได้เลย สนใจนะครับ มาติดที่อาร์ท ท่อซิ่งได้เลยกับคันเร่งไฟฟ้า iFit ราคา ห้าพันห้าร้อย บาท ติดได้ตั้งแต่ซุปเปอร์คาร์ยันอีโก้คาร์ครับ ขอบคุณครับ